ความลี้ลับของแม่น้ำโขงนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะ มันลึก ลึกกว่าท้องน้ำ ลึกกว่าความเข้าใจ และบางทีมันก็ลึกกว่าความกลัวที่เรากล้าเผชิญด้วยซ้ำ เล่ากันว่ามีเมืองบาดาลใต้แม่น้ำ หรือที่เรียกกันว่า นาคนคร คนเฒ่าคนแก่หลายท้องถิ่นเชื่อว่าใต้ลำน้ำโขงมีเรื่องลับซ่อนอยู่ เมืองของเหล่าพญานาค บ้างก็ว่ามีวังทองคำ บ้างก็ว่าแสงสว่างใต้ท้องน้ำเหมือนดวงดาว มีคนเคยเล่าว่าไปหาปลาแล้วเจอแสงสว่างวูบวาบใต้น้ำ พอพุ่งไปดูสายแหลกกลับมาพร้อมกับพูดว่ามันไม่ใช่ของคน ตำนานบั้งไฟพญานาค วิทยาศาสตร์ก็ยังตอบไม่หมด ทุกปีในคืนวันออกพรรษาที่แม่น้ำโขงแถวหนองคาย จะมีลูกไฟสีแดงอมชมพูพุ่งขึ้นจากผิวน้ำ ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีร่องรอยการยิง ไม่มีทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักข่าว และยูทูบเบอร์พยายามจับผิด แต่ไม่มีใครจับได้คาหนังคาเขา บางคนบอกว่ามันคือแก๊ส บางคนบอกว่าคืออาถรรพ์ บางคนบอกว่าใครจะไปรู้ มันอาจเป็นคำสัญญาระหว่างโลกคนกับโลกพญานาคก็ได้ เรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนที่หายไปกลางแม่น้ำอย่างไร้ร่องรอย มีหลายกรณีที่ชาวประมง หรือแม้แต่นักท่องเที่ยว หายตัวไปกลางแม่น้ำ บางคนพายเรือหาปลาตอนเช้า เย็นก็ยังไม่กลับ บางคนลงไปดำน้ำ ไม่เคยขึ้นมาอีกเลย บางท้องถิ่นเชื่อว่าโดนเรียกตัวไปยังเมืองบาดาล เพราะอาจเป็นผู้มีบุญพอที่จะทำสิ่งนี้กับผืนน้ำจนถูกลงโทษ เสียงลึกลับยามค่ำคืน มีคนเคยตั้งเต็นท์นอนริมโขง แล้วได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบ เสียงเหมือนใครสวดมนต์ใต้ผิวน้ำ หรือเสียงเหมือนใครสวดมนต์ใต้ผิวน้ำ หรือเสียงฝีพายล่องเรือโบราณ แต่พอหันไปดูไม่มีอะไรเลย บางคนฝันเห็นงูตัวใหญ่ บางคนได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะเบาๆ กลางแม่น้ำ ตำนานปลายักษ์ที่ไม่มีใครจับได้ในแม่น้ำโขง มีคำบอกเล่าถึงปลาน้ำโขงตัวใหญ่กว่ารถกระบะ นักประมงบางคนบอกว่าเจอเงาดำมุดน้ำ วูบวาบ แล้วสายเบ็ดก็ขาด ปลานั้นไม่เคยถูกจับ ไม่เคยถูกถ่ายภาพได้ บางเชื่อว่าเป็นผู้เฝ้าแม่น้ำมากกว่าเป็นแค่สัตว์ธรรมดา แล้วทุกคนล่ะ เคยมีความรู้สึกไหมว่าเวลามองแม่น้ำโขง มันเหมือนมีบางอย่างจ้องกลับมา มันไม่ใช่แค่แม่น้ำ แต่มันเป็นชีวิต วิญญาณ และความลับของทั้งภูมิภาคนี้ บางอย่างอธิบายได้ บางอย่างไม่ต้องอธิบาย แค่รู้สึกว่ามันมีอยู่จริงก็พอแล้ว